สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องบอลบอลออนทัวร์นะคะ วันนี้น้องบอลได้รับพัสดุนะคะหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจากที่ไหนแล้วก็เป็นอะไรนะคะ นี่นะคะเป็นพัสดุนะคะจากน้าแว่นนะคะนี่นะคะน้าแว่นบางบ่อสมุทรปราการนะคะ น่าจะส่งมาให้พี่บ่าวถินนะคะนี่เพราะว่าวันนั้นน้องบอลเห็นมี FC ท่านหนึ่งนะคะ ขอที่อยู่จากพี่บ่าวถินนะคะ น้องบอลก็เลยให้เป็นชื่อของน้องบอลนะคะ แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ อ๋อ นี่ไง เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วง โอ้โห นี่นะคะมะม่วง ลูกสวยมากเลยนะคะ มะม่วงสุกแล้ว บอลจะเปิดดีกว่า นี่นะคะเป็นมะม่วงนะคะ ลูกสวยมากเลย นี่นะคะกำลังเริ่มจะสุกแล้วนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้องบอลจะโทรบอกให้พี่บ่าวถินมาเอาไปให้ทางที่นู่นเขาทานกันนะคะ เยอะมากเลยนะคะนี่ เป็นมะม่วงนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ นี่ที่ส่งมะม่วงมาให้นะคะ โอ้สวยมากเลยค่ะ ลูกใหญ่มาก ที่นี่มะม่วงเพิ่งกำลังเป็นช่อเองนะคะ <laughs> น้องบอลก็ขอขอบพระคุณแทนพี่บ่าวถินด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่องบอลบอลออนทัวร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ